Punk prayer, cause a scare, they're incarcerated.
แฮ่ สวัสดีครับ ผมฟองณัฐพงษ์ชาติพงศ์นะครับ นี่คือ MU Link นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชม มารู้จักกับแต่ละคณะที่น่าสนใจในมหาวิทยาลัยมหิดล สัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ไม่ต้องตกใจวันนี้ทำไมมาคนเดียว วันนี้เนี่ยผมจะบินเดี่ยวครับ พาคุณผู้ชมมารู้จักกับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ว่าเขาเนี่ยมีการเรียนการสอนกี่ประเภท มีกี่สาขา เอาเป็นว่าตามผมมารู้จักกับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์กันเลยครับ ไป
Stand with Pussy Riot. Set them free. Set them.
เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้ใหญ่ทั้งสองท่านนะครับที่มีบทบาทสำคัญเลยแหละฮะสำหรับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับท่านแรกนะครับดรปีเตอร์ฟิลดิ้งนะครับรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์ไทยนะฮะดรสมชัยตระการรุ่งนะครับรองคณบดีฝ่ายดนตรีศึกษาสำหรับบุคคลทั่วไปด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาถามอาจารย์ท่านอาจารย์ปีเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับ So I want to know about this college of music, right? So what is for?
Learning about music, all forms, making it, playing it, teaching it, things you do with music.
And require any student who can play music, right?
A lot of people do study an instrument, but there's other areas of music that don't even involve performing, like composing, creating new things.
So supposed to have a basic with the music, right?
Yeah, well, there's a lot of basic skills and knowledge that we all share. Bit basic piano, bit of singing, bit of history.
ทุกคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยคือเน้นความสนใจทางด้านดนตรี และก็รักดนตรีเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราทุกคนจะเล่นดนตรีเป็น อันนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานเลยแล้วก็นอกจากการที่จะเรียนดนตรีทางด้านการแสดงแล้ว
ครับ ครับ
เราก็จะมีสาขาอื่น
ครับ
ๆ อีกไม่ว่าจะเป็นนักแต่งเพลง
ครับ
หรือว่าด้านกิจกรรมดนตรีทางด้านเทคโนโลยีหรืออื่น ๆ อีกที่เกี่ยวกับดนตรีทั้งหมด
อ๋อ
ก็จะเข้ามาเรียนกันที่วิทยาลัยแห่งนี้
ครับ มีกี่สาขาอาจารย์สำหรับคนที่จะมาเรียนวิทยาลัยนี้
9 สาขาวิชา
หลักๆด้วยกัน
เอกใช่ แล้วก็
ยังไม่รวมย่อยลงไป
ถูกต้องแล้วก็ระดับปริญญาโทเอกหรือบัณฑิตศึกษา
ครับ
ซึ่งก็มีทั้งปริญญาโททางด้านการแสดงปริญญาโททางด้าน เพื่อที่เป็นนักวิชาการ แล้วก็ปริญญาเอกก็เหมือนกันเป็น PhD แล้วก็ DM Doctor of Music
คือไปได้ถึงเป็นด็อกเตอร์เลย
ใช่ใช่ใช่
เป็น expert ทางด้านดนตรีเลย
ใช่ครับ
โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบดนตรีเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาด So we know already about the program and in the class, and I just want to know about the activity outside the class. You have activity or events?
Well, the wonderful thing is part of the degree is making music and playing. So some of the courses you take are play in an orchestra, play in a band, play in a jazz ensemble.
Together?
So some of the courses are actually the fun things that you're wanting to do outside of a classroom. In addition to the formal courses, there are other student ensembles where people just get together and jam, and there's also larger ensembles where some of the highest level students get to perform with professionals.
Oh, it's a good chance for a student
It's
to know a new thing, right?
sort of a professional apprenticeship. There's the opportunity for some to play with the Thailand Philharmonic Orchestra.
I heard a lot about TPO. What is TPO band or something?
It's the Thailand Philharmonic Orchestra. It's been around for 9 years, and it's a full orchestra, about 90 members, and it is the largest orchestra in Southeast Asia.
Oh.
It's got all the different instruments, and they play a lot of repertoire of the last century, like the more contemporary music. And when I was growing up, it was very small orchestras, played like Mozart and Beethoven, and with TPO, they do a lot of newer music, which is a bit exciting. We get the students coming in to enjoy that.
คือเราก็ได้มี connection นะฮะได้มีความรู้เกี่ยวกับดนตรี
ครับ
ได้รู้จักกับคนในหลากหลายประเภทในหลากหลายรูปแบบด้วยงั้นทางวิจารณ์ผมขออนุญาตได้ไหมขออนุญาตเดินทัวร์ได้ไหม
ครับ
So can you allow me to tour
Sure.
around?
It's a beautiful time of day.
Yeah. ผมขออนุญาต
ได้ครับ
เดินทัวร์หน่อยได้ไหมฮะ
แต่เดี๋ยวจะมีไกด์พาไปให้ครับครับผม
อ๋อมีไกด์ให้ด้วยนะฮะโอเคขอบคุณท่านทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปทัวร์กัน ท่านรองให้ผมมาหาที่ไหนเนี่ยมหาลัยก็ใหญ่ใหญ่โอ้ยตึกดีอาคารแต่ละอาคารนี่ก็เยอะแยะไปหมด ผมจะไป เฮ้ย บุคลิกอย่างนี้ใส่แว่น ผมยาวมีหนวดเคราแต่งตัวดูผู้ดีเป็นนักดนตรีแบบนี้ ผมว่าใช่แน่ๆคนนี้แหละที่เขาส่งมาให้นะครับนะโอ้ครับนะ เป็นอาจารย์ที่ท่านรองคณบดีส่งมาให้ผมฮะดรพีเตอร์ส่งมาให้ผม
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
น้องฟอย
ใช่ผมฟอยครับอาจารย์
ใช่ครับผมใช่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ไข่นี่เป็นอาจารย์สอนประจำอยู่ที่นี่
ใช่ครับผม
อยู่ประจำสาขาไหนครับ
ประจำสาขาแจ๊สครับผมแล้วก็จะสอนรวมวงแล้วก็บรรยายปริญญาโทเป็นหลัก
อ๋อโหอาจารย์บุคลิกดูดีมากเป็นผู้ดีมาก
ครับผมครับผม โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
เอางี้ดีกว่าอาจารย์ยังไงอาจารย์พาผมทัวร์หน่อยดีกว่าสาขาแรกที่เราจะไปกันพาผมนำไปหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้ด้วยความยินดีครับผมเชิญเลยครับฟอยครับเชิญเลยครับครับผมครับผม
เชิญเลยครับอาจารย์ เชิญครับเชิญก่อนนะเดี๋ยวผมเดิน เนี่ยบุคลิกต้องอย่างนี้นักดนตรีดูผู้ดี มีชาติตระกูลไปอ่ะ นี่ โอ้โห
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากอาจารย์ตึกอาคารเรียนสวยงามมาก
<laughs> ครับผม
อาจารย์นี่ผมเห็นเวทีเยอะอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนี้ผมกำลังมาแรงในกระแสพวกละครเวทีอาจารย์
ครับ
มีไหมพวกเราเกี่ยวกับแบบดุริยางคศิลป์อย่างเงี้ยมันต้องเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับดนตรี มีแบบ musical ร้องเพลงไหมเพราะตอนนี้กำลังอินรัชดาลัย
โอ้ย
ละครคุณบอย
ครับผมมีแน่นอนครับมาถึงที่แล้ว
มีไหม โอ้
Music Theater ครับผม
ครับ
ร้องเล่นเต้นรำ ทั้งไทยทั้งเทศมีหมดทุกอย่างครบวงจรครับผม
ก็คือสอนเกี่ยวกับการแสดง
ครับผมการแสดง
เกี่ยวกับการร้องโอเปร่า
ครับการร้องในลักษณะของโอเปร่าครับผมใช่ครับผม
ครับ โอ้โห
การเต้นรำ
ครับ
การแสดงการพูด diction อเมริกันเพื่อที่จะให้คนดูที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเข้าใจด้วย
แสดงว่าอาจารย์ที่สอนต้องเป็นอาจารย์ที่มาจากเมืองนอก
ต่างชาติเลยครับผม
มาจากเจ้าถิ่นเจ้าที่เลย
มาจากเจ้าถิ่นเลยครับนิวยอร์กเลยครับผม
โอ้โห งั้นไปดูครับว่าสไตล์บรอดเวย์แบบนิวยอร์กเป็นยังไง
เชิญเลยครับ
ครับทางนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
เลยครับ ต้องมีท่า โอ้โหไม่ถึงแล้ว โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จริงๆที่นี่เราก็จะเตรียม นักเรียนเนี่ยฮะเพื่อที่จะให้เป็นนักแสดงละครเวที เรามีตั้งแต่ pre college pre college ก็คือมปลายก็คือม .4 ม .5 ม .6 จนถึงปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 เราเตรียมให้พร้อมทุกสิ่งเลย เราก็คือจะมีโปรแกรมหลักสูตรเนี่ยเราก็สอนน้องทุกอย่าง
ครับ
หลายๆ คนเนี่ยต้องการที่ไปทำงานที่อเมริกา
ครับ
เราก็จะมีคำแนะนำอะไรให้น้องๆทุกๆคน
And what you just done?
We were just doing part of our training is singing. So singers are like athletes, and you would never go and run a race without stretching. So our students are performing today. So what I was leading them through were some exercises to get their voices warmed up and ready to perform today.
ก็เป็นการวอร์มเสียง
เป็นการวอร์มเสียงครับก็อาจารย์กล่าวถึงนักร้องเนี่ยมันเป็นเหมือน นักกีฬา athlete ก็คือถ้าสมมุติเราไปวิ่งเลยโดยไม่มีการยืดร่างกายเนี่ยมันก็จะเกิดการบาดเจ็บขึ้น อันนี้ก็คือการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะแสดง
If I don't have a basic for the singing, so can I join in this major?
Of course, if you can sing and act and dance, you'd be great.
I have a bad voice.
Oh, then maybe not.
Really?
Maybe you play piano.
So how to practice, how to like
Well,
become a good one?
Let's see if you can match pitch. I'll tell you really quick if you can be a singer.
E E เลยนะฮะ
E L
E โอเค
Can you sing this pitch? E
E.
Oh! Full scholarship.
E.
ได้ทุนเต็ม
Grazie, grazie. E.
E E E E
Pretty good.
E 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 E
Ah.
R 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 R
Let's see how high you can go. Ah,
จะได้สูงแค่ไหน
R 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 R
Again.
R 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 R.
Okay, now I want to show you a soprano who's a lady that
Done, done.
Oh, okay, all right.
Oh, I have more?
Yeah, we're gonna have a competition. Emmy.
เดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ดูว่าโซปราโนเขาร้องกันถึง range ไหน
Here we go. We're gonna show them how to sing high. Ready? Good. Two more and.
She's gonna cry, man.
Now you try. You try. Give it a try.
I cannot.
For anyone interested in studying music theater, we have auditions 4 times a year, and we're always looking for an undiscovered talent in Thailand. And we hope that they will consider our program to come and get training in singing, acting, and dance. And if they want to know more information, they can look on our website, or they are welcome to attend any of our performances. We do many performances throughout the year.
Said, I can do that. I can do that. New way be step right off the bat. Said, I can do that. I can do that. One morning, sis will go to dance class. I glad with shoes and ties it all. But my foot too small, so I stuff a shoe with six socks. Ran 7 blocks in nothing flat. Hell, I can do that. I can do that. Oh, I can do. I can do that.
อาจารย์ไข่ผมได้ข่าวมาว่าที่นี่นะวิทยาลัยดุริยางค์เนี่ยเขาดังมากเรื่องดนตรีคลาสสิก
ใช่ครับผม
ผมอยากรู้เหลือเกินพวกดนตรีที่เขาดัง ๆ ได้รางวัลมาเยอะเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมกำลังจะพาไปดู
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยที่ผมกำลังจะพาไปดูเนี่ยมันเป็น classical voice
ครับ
คือมันเป็นหนึ่ง ใน
ดนตรีคลาสสิก
ใช่ครับ
ใหญ่
ดนตรีคลาสสิกเนี่ยเราเรียกว่ามันเป็น music performance เป็นดนตรีปฏิบัติตะวันตก
ครับ ครับ
มันจะมีหลาย ๆ เครื่องดนตรีเลย แต่ว่า voice เนี่ยเด็กเขาเนี่ยออกไปแข่งขัน แล้วก็ชนะรางวัลไล่ล่ารางวัลกันมา เรียกว่าเต็มไม้เต็มมือเป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียวก็
ได้ระดับโลกเลย
ใช่ครับผมสร้างชื่อให้วิทยาลัยค่อนข้างมาก
ครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวฟอยต้องอึ้ง
ฮะ อ๋อไปเลยดีกว่า
ครับผมเชิญเลยครับ
ไปครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์ดรทราวิสแล้วนะครับ ก็อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ประจำสาขา Music Performance หรือว่าภาษาไทยก็คือเป็นดนตรีปฏิบัติตะวันตก
Shaking, shaking, shake, shake it up. Shaking,
ดนตรีปฏิบัติตะวันตกเนี่ยมันจะมีหลาย department มากเลย
ครับ
เพราะว่ามันจริงจังมากในการเรียนการสอนเราก็เลย
อันนี้คือย่อยลงมา
ใช่ครับก็คือเป็นเหมือนกับหลาย ๆ องค์กรที่ขึ้นตรงอยู่กับดนตรีปฏิบัติตะวันตกใช่ครับผม
แต่นี่คือ direct กับ classical voice
Classical voice ครับผม
อ๋อโอเค So we just want to know, so how different about classical voice and like music theater, another department?
Yeah.
How different?
The same basic vocal technique is used for all types of singing. It's mostly the repertoire and the way that we use languages that is different. Of course, there are different performance practices as well.
ที่ฟอยถามว่ามันต่างกับอันอื่นยังไงใช่ไหมครับ ก็คือการร้องเนี่ยก็เทคนิคเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละกับการร้องทั่ว ๆ ไป
ครับ
แต่ว่าสิ่งใหญ่เลยที่จะต่างกันเนี่ยก็คือ repertoire repertoire ก็คือชิ้นงานนะฮะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นชิ้นงานของออเปร่าที่โฟกัสจริง ๆ บนคลาสสิกของดนตรีคลาสสิกเลย หรือว่าจะเป็นภาษา เพราะว่าถ้าเป็น classical voice เนี่ยมันก็ไม่ได้ร้องแค่ภาษาอังกฤษ มันก็จะมีอิตาเลียน มีเยอรมัน มี French มีอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็คือนั่นคือเนื้อหาหลักที่มันแตกต่างกัน
ครับ
ครับผม
Is it hard for student, for the student, new student?
It is difficult. A lot of students have trouble with languages in particular
Because have to know Italian, French,
Italian, French,
English.
English, and German.
German.
And for example, for an American student, at least one of those languages is their native language. But for a Thai student, all four of them are their second
Right.
language. So it presents a difficulty to learn all of those languages in a short period of time.
ก็ต้องเหมือนเรียนปรับพื้นฐานภาษาอะไรแต่ละอันเนอะอาจารย์เนอะ
อาจารย์บอกว่าคนไทยนี่ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย
มันไม่ใช่ภาษา
ไม่ใช่เราเลยอะไรเงี้ยสมมุติสำหรับคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่อยู่แล้วเนี่ย
ด้วย ครับ
เขาก็แค่เรียน French
ง่าย
Italian German
ครับ
แต่ของเราต้องเรียน diction ของภาษาอังกฤษ
Grammar
เพิ่มเข้าไปอีก
อะไรอีก
มันเยอะเพื่อ
ยากเหมือนกัน
เพื่อที่จะสื่อความหมายของเพลงออกไปให้อย่าง
ครับ
ให้อย่างได้อารมณ์ แล้วก็ถูกต้องกับตัวความหมายของเพลงนั้นๆ เพราะว่าถ้าสมมุติเราสื่อสารแล้วก็ฟังไม่เข้าใจเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะแสดงอารมณ์ที่ถูกต้องของบทเพลงนั้นๆได้ เช่นรักโกรธนู่นนี่นั่น ถ้าภาษาเราไม่ชัดก็คือ ถือว่า fail
ต้องมี inner ด้วย Supposed to get the inner, right,
ใช่ครับผมใช่ครับ
Yes.
to performance out, right?
Yes.
Gib Acht, gib Acht, mein
Ich hab gedacht, ich hab gedacht, Sie predigen und Licht.
Hab das gedacht,
Was Liebe glückt, mir nimmer lacht, denn Liebe ist es nicht.
Sehr gefällig ist es Feuers
Wenn die Liebe
spricht,
gib Acht, gib Acht, so ist die nicht.
โอ้โห จริง ๆ สุดยอดจริง classical voice จริง ๆ ชื่ออะไรคะ
ชื่อลลิตวรเทพนิตินันท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะ
เฟิร์นกับชื่ออะไรครับ
ชัยพรพวงมาลีครับ ชื่อเล่นชื่อป๊อปครับ
เฟิร์นกับป๊อปเห็นได้ข่าวว่ามีรางวัลการันตีด้วยสองคนนี้ เป็น
ค่ะ
สาย classic voice
ก็เมื่อปี 2010อะค่ะ หนูก็ได้รับรางวัลที่ 1 ของรายการ Barry Alexander International Vocal Competition ค่ะ
ของผมล่าสุดก็เป็นปีที่แล้วแล้วกันเอาในไทยครับ
ครับ
เป็นของ Bangkok Opera ครับ ได้เป็น Bronze Prize
แล้วมันผมรู้สึกว่ามันยากเหมือนกันนะ คนร้องโอเปร่ามันต้องมีพลังเสียงแบบต้องดูแลตัวเองใช่ไหมมีการดูแลตัวเองบ่อยไหมมันสำคัญขนาดไหน
ก็จริงๆแล้วนักร้องก็คือเหมือนกับว่าใช้ร่างกายเป็นเครื่องดนตรีอะครับ ก็ต้องมันก็ต้องแข็งแรงตลอดเวลา
ต้องมี fit firm อะไรบ่อยไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับเฟิร์นก็ซ้อมทุกวันวันละ3 ชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องออกกำลังกาย sit up อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันร่างกายมันแข็งแรงอะค่ะ
เคยแบบเสียงหายไม่มีแล้วต้องร้องแล้วเงี้ยเคยไหม
ยังไม่เคยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหม
ยังไม่เคย
แสดงว่าดูแลตัวเองดีมาก
นะคะ
สำหรับคนที่แบบเอก voice อย่างเงี้ยต้องมีการดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะ
จำเป็นมากครับ
เอางี้ฝากไว้หน่อยสำหรับน้องๆที่กำลังจะตัดสินใจเข้ามา
ก็สำหรับเด็กไทยนะครับที่อยากจะเข้ามาเรียนโอเปร่าก็จริงๆแล้วอยากจะให้เข้ามาครับเพราะว่าปัจจุบันคือโอเปร่าในประเทศไทยคือยังมีน้อยอยู่ ก็อยากจะให้เข้ามาศึกษาดูว่ามันเป็นยังไงครับแตกต่างยังไงกับที่เราร้องกันอยู่ปัจจุบัน
Sie wissen, dass ich nicht hören will.
Sag ich auch nicht, Sie hören es doch. Nur einmal möchte ich es sagen noch.
อาจารย์แล้วผมอยากรู้พวกที่เขาแต่งเพลงเนี่ยเขาเริ่มจากอะไรเขาเริ่มทำอะไรมาจากอะไรมันถึงเป็นเพลงได้แต่ละเพลงเนี่ย
โอ้ยสบายมากก็คือ เดี๋ยวผมกำลังจะพาฟอยไปดูคำตอบแล้ว
ครับ
ว่าไอ้การประพันธ์เนี่ยว่าถ้าสมมุติว่ามันเนี่ยเราดูคนอื่นเขาก็เล่นดนตรีนู่นนี่นั่นการประพันธ์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับอะไร
ครับ
ทำงานยังไงเวลาเรียนกันตัวต่อตัวเขาจะเรียนอะไรกันบ้างเขามีกิจกรรมยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมครับ
ครับ เอาล่ะไปรู้จักอาจารย์ที่สอนสาขาวิชานี้ดีกว่า
ครับผม
ไปเลยฮะ
ครับ
มาอีกหนึ่งสาขานะครับ อาจารย์ไข่นะฮะสาขาวิชาการประพันธ์และทฤษฎีดนตรี
ครับผมถูกต้อง
สาขานี้นะฮะก็มีอาจารย์ตรงนี้อยู่เป็นอาจารย์เจมส์ อาจารย์เจมส์
Yes.
You can let me know about your department, composing and theory.
So the composition and theory department is, for the theory part, is at the center of all degrees except for the Thai traditional music. So we actually have courses for all majors, and we offer courses in the basics of how music works in a way, especially music from Europe between about
Many culture.
We talk about other cultures a bit, but mostly we focus on music from what is called the common practice era of European history, between Bach and the beginning of the 20th century, so Mahler.
And the name of this department is like theory, and all students can play a music or just a theory in the class only?
Well, the classrooms for music theory are intended for students who are studying performance or education or, I mean, every degree basically. But most of them, I mean, most people in music, in any music field, especially undergraduate degrees, are still performing. I mean, performing is a part of what we do.
And any student required to can play a music? What is required for get into this department?
Into this department, we require that a student can pass a composition exam, which is essentially we give them melodies and they choose a melody and they compose. And they have 45 minutes to write some music. And we look at the music and we decide if there's a clear logic and if it works as music, and then they also are required to submit works, samples of music they have already written, so that we can see what they're interested in and how much potential they have. We also have we used to have a performance requirement. They would have to take a minor lesson. Now we require that they have proficiency in piano.
Piano.
So we have a piano exam that
Supposed to can play a piano.
we also give during our composition entrance audition.
มันถือว่าเป็น department เป็นเหมือนแบบสาขาที่เป็นรากฐานเลยเนาะ
ก็
ถ้ารู้จักทฤษฎีทั้งหมดแล้วมันก็ถือว่าทำได้หมดทุกอย่าง
มันเป็นสิ่งจำเป็นมากก็ได้ครับ เพราะว่าทฤษฎี
ครับ
theory เนี่ยคือถ้าสมมตินักดนตรีที่ไม่รู้ theory เลยเนี่ยถึงจะเล่นเก่งยังไงเนี่ยถ้าสมมติไม่เข้าใจที่มาที่ไปเนี่ยก็เรียกว่าตีโจทย์ไม่แตกแล้วกันครับผม
ไม่มี basic นะฮะ
ประมาณนั้น
ถามนักเรียนบ้างนี่คือปี 3
ครับผม
ปี 3 ชื่ออะไรครับ
ชื่อมิ้นครับ
มิ้นทำไมถึงเลือกเรียนเนี่ยวิชาประพันธ์และทฤษฎีดนตรีครับเพราะอะไร
ก็คือตอนแรกเป็นความตั้งใจที่อยากแต่งเพลงตั้งแต่ตอนเริ่มเล่นเปียโนแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ตอนแรกแรงบันดาลใจเป็นเบโธเฟนก็คืออยากจะสร้างดนตรีของตัวเองขึ้นมาคือคิดว่าอ่ะอยากจะทำอะไรสักอย่างที่แบบที่
สร้างสรรค์
สร้างสรรค์ใช่แล้วก็เป็นอะไรที่จรรโลงแก่สังคม
Shaking, shaking,
อาจารย์ครับผมเคยเห็นดนตรีสดที่เขาเล่นกันบนเวที
ครับผม
แล้วเขามีการแบบเล่นดนตรี performance กันเงี้ยแต่เสียงที่ออกมาเนี่ยผมเห็นด้านหน้าเวทีหลังสุดๆเวทีอาจารย์จะมีคนที่คุมแผงเงี้ยเรามีไหมการเรียนการสอนแบบนั้นมีไหมฮะ
โอ้มีเลยเรียกว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระแล้วก็ทุกคอนเสิร์ตสำเร็จได้เนี่ย
ครับ
ก็คือจะต้องมีทีมนี้แหละครับ
ครับ
เป็นตัวแปรสำคัญเลยที่จะทำให้คอนเสิร์ตนั้นสำเร็จได้หรือไม่
ครับ
เรามีแน่นอนครับในการทำการเรียนการสอนอย่างนี้มีทั้ง live performance แล้วก็เราจะเน้นเลยหนักที่สุดเลยก็คือทำงานในสตูดิโอ recording
อ๋อ
ครับผม
เหมือนที่ดูแลศิลปินพวก sound engineer อย่างเงี้ยอาจารย์นะ
ใช่ ใช่ครับผมอัดเสียงบันทึกเสียงทุกอย่างครับผม
โอ้เท่อยากรู้จักสาขานี้อาจารย์
นี่เลยครับผม
อยู่ด้านในนี้แล้วนะฮะ
ใช่ครับผม
ตามมาเลยครับ อาจารย์ผมอยากรู้ว่าคำว่า Music Technology เนี่ยมันคืออะไรโดยความหมายโดยรวม
ก็คือแปลตามตัวเลยครับเทคโนโลยีดนตรี
ครับ
คือเราเอาเทคโนโลยีมาใช้กับงานดนตรี
คือเทคโนโลยีอะไรก็ตามที่ทันสมัย
ใช่ครับ
ทำให้ดนตรีมันพัฒนาไป
ใช่ครับ อัดเสียงยังไงให้ดนตรีออกมาดี
ครับ
อัดเข้ามาแล้วมา mix mastering หรือว่ามาทำเป็น
ครับ
post production ยังไงให้สุดท้ายแล้วผลงานออกมามีคุณภาพ
คือมันดูเหมือนเป็นแบบเบื้องหลังนะสาขาเนี้ยดู
ใช่ครับ
เบื้องหลังมากกว่านะอาจารย์
ใช่ครับอยู่เบื้องหลัง
แล้วต้องเล่นดนตรีอะไรเป็นด้วยไหมฮะ
ควรจะครับ
หูต้องแม่น
ใช่ครับควรจะต้องเป็นนักดนตรี
ครับ
อาจจะไม่ต้องเก่งมากถึงขนาดแบบว่าเล่นได้ระดับโลก แต่ว่า
ครับ
ต้องเก่ง เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ย
mix อยู่เนี่ย
มันดีหรือมันไม่ดี
อาจารย์แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยนักดนตรีส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาแบบเป็นนักดนตรีดังๆมาแล้วเนี่ยก็มาเป็นเบื้องหลังโปรดิวเซอร์หลายคนเหมือนกัน
ครับผม
แสดงว่าก็ต้องมีพื้นฐานในด้านดนตรีอยู่
ต้องมีเลยครับ
ครับ
จะมีอย่างแรงเลย
แล้วเวลาจะเข้ามาเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรหลักๆสำคัญสำหรับสาขานี้อาจารย์
อันดับแรกก็จะต้องมีเครื่องดนตรีหลักของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
เช่นคือชอบเล่นอะไรจะต้องร้องหรืออะไรก็ได้
ครับ
หนึ่งอย่างอยู่แล้ว เพราะเราจะต้องมีการ perform สิ่งที่คุณเป็นด้วย คือเป็นนักดนตรีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาสอบเรื่องของทฤษฎีปฏิบัติ ear training
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะมาเจอข้อสอบเฉพาะทางของสาขาต่างๆสาขาผมก็จะมีข้อสอบของสาขา
อ๋อ ครับ
ของผมอยู่
อืม
คือก็ต้องผ่านตรงนั้นถึงจะสามารถจะเข้ามาได้
ครับแล้วอย่างสาขาอื่นๆเนี่ยเขาจะมีปีหนึ่งปีสองเล่นดนตรีก่อนปีสามปีสี่ค่อยลงลึกอย่างอาจารย์เนี่ยสาขาเนี่ย Music Technology เนี่ยมันมันอะไรก่อนครับปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยเรียนอะไรบ้างตาม
ครับ
step
ตามหลักสูตรเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราจะพยายามจะให้เขาหาตัวเองก่อน
ครับ
หมายความว่าถ้าเขาเข้ามาภายในปีหนึ่งแล้วเขารู้ตัวว่ามันไม่ใช่
อืม
เขายังเปลี่ยนสาขาเต็มที่เสียเวลาไปปีเดียวไม่เป็นไร
ครับ
ยังดีกว่า ที่จะปล่อยให้เขาเรียนไปแล้ว
ไม่ใช่ตัวเอง
เพราะว่าปีสี่ไม่ใช่
ครับ
ก็ทีนี้มันจะเริ่มลงลึกตอนปี2เลยครับ
ครับ
2 3 4
อ๋อ คือส่วนใหญ่เนี่ยคือเข้ามาในคณะนี้นะวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เนี่ยอาจารย์ เข้ามาปั๊บมันเลือกสาขาเลยไหมตั้งแต่ปีหนึ่งหรือว่าเลือกตอนตั้งแต่ปีหนึ่ง
ใช่ครับ
ต้องเลือกเลยใช่ครับ
อ๋อ
เลือกเพื่อที่จะทำการสอบเข้ามาในสาขาวิชานั้น
แล้วจบไปแล้วมีงานทำชัวร์ๆไหมอาจารย์ส่วนใหญ่
มีแน่นอนครับ
ทำอะไรบ้างได้บ้างครับ
ก็ที่นี่นะครับจะเน้นที่ออกไปเป็นสตูดิโอ
ครับ
engineer ทำงานในสตูดิโอเลยนะครับ 50%
ครับ ก็คือเหมือนเปิดสตูดิโอให้เช่าเล่นดนตรีอัดเสียง
แต่ใน 100%เนี่ย ใช่ครับก็ ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็จะมี live engineer ได้ด้วย
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าอย่างเงี้ยผมเห็นหน้าอย่างเงี้ยผมเคยไปตามคลื่นวิทยุอาจารย์เขาจะมีแผงเงี้ยแต่ละห้องห้องเล็กๆเงี้ยสามารถเป็นดีเจได้ไหมอาจารย์เป็นคนเปิดเพลงเป็นคนดีเจ
ครับ
scratch แผ่นอะไรอย่างงี้ได้ไหมฮะ
คือตามหลักการของการเรียนรู้แล้วเนี่ยมันมีเรื่องของการequalizer EQ อะครับมันจะเนี่ยไอ้เรื่องนี้จะสำคัญเรื่องของ
ครับ
DJ ที่จะแบบเปลี่ยนเสียงวูบวาบวูบวาบหรือว่าพบอะไรเงี้ย
ครับ คือเทคนิคนี้ก็ต้องได้เรียนอยู่แล้ว
เทคนิคเนี้ย มันมีอยู่แล้วในการเรียนการสอนใช่
มันก็เหมือนกับเป็น sound engineer
ใช่
แต่เป็น sound engineer ที่ไป performance ได้
ไป performance ได้
ไปโชว์ได้ด้วย
ใช่ไปโชว์ไปเปลี่ยน beat เพลงไปเปลี่ยนเอาแผ่นนี้มาต่อแผ่นนั้นเปิดอะไรเงี้ยครับ
ครับก็คือใช้ดนตรีที่มีอยู่เอามาใช้เปิดให้คนได้ฟัง
ใช่ครับ
แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดที่นี่อาจารย์ถ้าเกิดน้องเขาเลือกมาเรียนแล้วเนี่ยมันมีอีกหลายสถาบันเลยที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับ music อย่างเงี้ย
ครับ
ของเรามันแตกต่างกับที่อื่นยังไงอาจารย์
ของเราที่จะเน้น ทำงานเป็น engineer ในห้องอัดโดยตรงเลย เครื่องมือต่างๆของเราเนี่ยจะพร้อมมากๆจะเป็นเครื่องมือที่พูดได้ว่าอยู่ระดับโลกเลย
ครับ ครับ ครับ
ที่ใช้กันนะครับ
ครบวงจรแน่นอน
ครบวงจรแน่นอนคือครับเราจะ
แล้วมีกิจกรรมอะไรสำหรับแยกออกจากห้องเรียนไหมฮะกิจกรรมที่นอกจากในกระบวนการเรียนแล้วในกระบวนการสอนแล้ว
อ๋อแน่นอนครับที่นี่จะมีคอนเสิร์ตเยอะมาก
ครับ
ของเด็กๆของเราเนี่ยครับโอ้มีทุกรูปแบบเลยมีทั้งป๊อปมีทั้งคลาสสิก
ครับ
แจ๊สดนตรีไทย
ครับ
ฉะนั้นพวกคอนเสิร์ตพวกนี้เราก็จะใช้เด็กของเราที่เหมือนกับมาฝึกงานหรือสนใจอยากจะมาช่วยงานเนี่ย
ครับ
ไปอยู่ตามคอนเสิร์ตพวกนี้อยู่แล้ว
ลองฝึกงานหาชั่วโมงบินดู
ใช่ครับ
ให้เขาได้ฟังเยอะๆ
เป็นการเสริมในความรู้ได้ทำจริงๆเลยอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ เป็นยังไงฮะนี่ผ่านไปแค่ครึ่งทางเท่านั้นนะครับต้องขอบคุณอาจารย์ไข่มากที่พาเราทัวร์นะฮะแต่ว่าสัปดาห์หน้าสำหรับน้องๆที่สนใจในวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าเรื่องราวจะเข้มข้นกว่านี้และพาไปทัวร์ยิ่งกว่านี้แน่นอนครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ MU Link ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีได้กับตัวทำชั่วไม่ได้ดีแฮ่ MU Link รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับแต่ละคณะที่น่าสนใจในมหาวิทยาลัยมหิดลวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยว หยุดเสียงไม่ได้คีย์มันไม่ได้มันต่ำไปมันต้องสูงกว่านี้อยากรู้เหลือเกินเนี่ยว่าอาจารย์คนสอนนี่อยู่ไหนฮะ เนี่ยมีเงินครับจ้างวงมาเล่นให้ดูคนเดียวครับ เอาอาจารย์ไข่ไปอยู่บนนั้นได้ยังไงอาจารย์ไข่โถ อาจารย์ไปแจ้งกับเขาได้ยังไง
ผมก็พยายามครับอยากสอบเข้าที่นี่ได้บ้าง
ดวงเดือน